โจ้เหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นรีบชิ่งในในทันใด เริ่มหย่อๆแล้วครับเริ่มหย่อๆ กระเด็น เสื้อเสื้ออังกฤษโอ้ชุดอังกฤษแย่เลย ไม่ ไอ้ไม่ เขากลัวจริง เขากลัวจริงอ่ะ เละ ไอ้โจไอ้โจ โจไอ้โจที่เลย โจ
เอาว่าขอไปเรื่อง
มันไปไหนอ่ะ ไอ้โจไม่มา เดี๋ยวรถชนตาย เออ ตอนแรกอากาศดีอยู่หรอกนายแป๊บเดียวไหม ไอ้โจ้หายใจไม่ออกแล้วกรีดกรีด โอ้น่าตรง
จับจับไว้
เออเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย สู้ตายสู้ตาย
พี่มิเตอร์บ็อกอยู่ไหน
ไอ้บอลไอ้บอลกูไอ้บอลกูไอ้บอลกูเจอเจอ
บอลแย่บอล มิเตอร์บ็อก
side kick เข้าไปหนึ่งที
บอลมิเตอร์บ็อกอยู่ไหนวะ
หมดหนุกเลย โจ มา มา ขุนศึกเว้ยขุนศึก จีด
เอาวะรู้ว่าวิ่งไปถึงไหน มันวิ่งไปวนน้องบอลนิเวศอ่ะโอ้โห ยังไกล
โคตรอึดเลยอ่ะ
ไม่พี่ตาไปเอกเดลุน
โคตรอึดเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยขาไปคน
โอ้ยโอ้ย
เอาดิเอาสิเอาดิ เอาสิ เล่นไก่ไก่ไม่เล่น ไอ้ไม้กระเด็นไม้กระเด็นขาหักไปแล้ว
ไม่ไอ้ไอ้แม่เสื้อเพิ่งซื้อใหม่แต่มันขาด ผมก็ไม่ได้มี
ไปแกล้งเขาอ่ะแหมเขากลัวจริงเว้ย
เดียวล่ะบ๊อบ โอ้เราเล่นแรงไปเอาไม้ตานตี
เฮ้ยหักเลยโจ้ เอ็งต้องโอ้โห
งอด้วย
เบียว
ตีกู
เฮ้ยเฮ้ยเอาไม้อื่นเอาไม้อื่นเลยเดี๋ยวไม่มีใช้เลยเนี่ย
เอาไม่ไม่เก็บบล็อก บล็อกไปเออ
บล็อกช่วยพ่อด้วยกระโดดให้แม่น
ไม่ไม่ขอดูแผลหน่อย ขอดูแผลหน่อย ขอดูแผลหน่อยขาหน่อย
จะดูไงมึงเอาไม้มึงกับบล็อกกูใครจะกระโดดแม่นกว่ากัน
โอ้ยทุกคน ทุกทุกคนซื้อตั๋วมาดู
โอ้ยโจ้ไอ้โจ้ หมดกันเฮ้ยหมาอย่าตีนะ ไอ้พวกนี้ใจร้ายจริงเลยเอาเอาไอ้นี่เข้ามาเล่นเนี่ย บาดบาดเจ็บกันเป็นแถว
ไม่ใช่ถังตีแขนตัวเอง
โจ้โจ้เหมือนกวนอูเลยอ่ะ
เหมือนอะไรอ่ะบ๊อบที่ไม้
ไอ้สัตว์ใครให้อาวุธมันวะเนี่ย
ใครวะไม้นั้น เวงแหละ
โจ้ไปกลัวทำไมคนอื่นยังไม่กลัวเลยโจ้เขาเรียกว่า
ตั้ง
โดนนะขยะแขยงอ่ะ
สู้เดี๋ยวสู้สู้อ้าว
อย่า
มีวิ่งไหม
อย่าโอ้โห
เฮ้ยพอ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 เดี๋ยวมันตาย
เดอะฮักกลัวไอ้นี่ จับได้นะว่าตัวนี้มันไม่พ้นพิษด้วย
แต่เมื่อกี้ป๊อกวิ่งไปด้วยนะป๊อกจะเห็น
ขำ
พี่โจวิ่งอ้อมซอยนี่แหละ
อ้า
จะเหยียบจะเหยียบจะเหยียบ
พี่โจวิ่งจากนี่ไปเอกเดรุณ
อะไรโจ้วันนี้เหรอ ไอ้วิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งได้หลายโลเลยนะวันเนี้ย
ตายแล้วกลัวหิน
ไอ้โจ้
ป๊อกซูมหน้าเข้าไป
โจ้วันนี้เสียหมาอีกแล้ว
เหี้ยมันกรีดอ่ะมองหน้ามาถ่าย
เจ้าเสียหมาเออ
ปล่อยไม้เลยอ่ะ
เออแม่งวิ่งมาโคตรไกลอ่ะ ไปซอยบ้านพี่โอ้โหเกือบถึงซอยบ้านพี่ต่อ